สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีโดยประมาณ อ้าว ที่ท่านเห็นนี้ทุเรียนพันหมอนทองอายุ สาม ปีแล้วครับพี่น้อง อ่าสำหรับวันนี้กับผมเองพ่อน้องไอติมลุยสวนจะมาทำการเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ อ้าวบางท่านถามอีกแล้ว เปลี่ยนทำไมหรืออ่าสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการหูเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์เมื่อสมัยตั้งแต่เราปลูกวันแรกเลยเรายังใช้หัวสปริงเกอร์สปริงเกอร์ว่าจะเป็นสปริงเกอร์ไปอยู่แล้วสปริงเกอร์เป็นหัวน้ำละเอียดเพราะเขายังต้นเล็กๆอยู่แล้วทีนี้เราใช้แค่หัวเหวี่ยงเดียว แล้วมาถึงตอนนี้ทุเรียนเราก็โตแล้วรากหากินเขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกทรงพุ่มสักเกือบส่วนใหญ่แล้วครับพี่น้องเราต้องเพิ่มรัศมีน้ำให้เขาแล้วครับเอาแล้วจะพาไปดูว่า ผมเองจะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์แบบไหนแต่ละสวนไม่ใช้ไม่เหมือนกันครับไอ้นั้นก็ใช้เทคนิคนี้เลยเขาเรียกว่าเทคนิคแต่ละสวนที่ทำแตกต่างกันออกไป นี่ครับ หัวสปริงเกอร์ของผมที่ใช้ สำหรับหัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปลูกวันแรกเลยนะครับ เป็นหัวที่น้ำละเอียดพูดง่ายๆเป็นหัวน้ำละเอียดรัศมีเขาก็ออกไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นักอ้าวเราก็เปลี่ยนแล้วทีนี้เราจะมาใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ เพราะตัวนี้รัศมีน้ำเขาไปได้ไกลมากครับพี่น้องขึ้นอยู่กับ เครื่องดันน้ำของท่านด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเครื่อง แรงดันน้ำของท่านไม่พอมันก็ไปไม่ไกลหรอกครับมันขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำของท่านด้วย สังเกตดูนะครับเมื่อปลูกใหม่ๆผมใช้หัวแบบนี้เลย แต่บางท่าน อาจจะมาใช้หัวแบบนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นที่ปิดเปิดครับเป็นที่ปิดเปิดอยู่ตัวนี้ปิดเปิดได้แต่ตัวนี้ไม่มีที่ปิดเปิดอนาคตข้างหน้าทุเรียนโคกนี้มีสองต้น โอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นสองหัวเหวี่ยงมีเยอะครับเพราะทุเรียนเขามีรากหากินเยอะไปด้วยแล้วต้นเขาก็โตไปไปด้วยแล้วทีนี้ เขาต้องกินน้ำเยอะ ถ้าเราใช้หัวเหวี่ยงเดียวเราต้องเพิ่มเวลาน้ำมันจะเสียเวลาที่เราให้น้ำครับพี่น้อง เพราะเราส่วนใหญ่เราก็ให้น้ำ ทั้งวันอยู่แล้วเพราะเราต้องเดินเครื่องไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำอยู่แล้วครับพี่น้อง มีทั้งหมดโอ้นับไม่ถ้วนมีประตูน้ำ นี่ครับ สำหรับจุดจุดนี้เราจะเปลี่ยนที่ สองร้อยหัวเหวี่ยงนะครับ ไอ้จุดนี้ เราจะเปลี่ยนไปที่สองร้อยหัวเหวี่ยงเพราะ มีอยู่สองร้อยโคก สองร้อยโคกก็สี่ร้อยต้นเอา นี่ครับ รัศมีน้ำ แปลงแปลงนี้ เราปลูกอยู่ที่ สำหรับทุเรียนแปลงนี้เราปลูกอยู่ที่ สิบคูณสิบสอง เมตร ห่างครับพี่น้อง โอ้โหห่างมากเลย ถือว่าห่างสุดๆ แต่ถ้าท่านไปเห็น สวนที่ของพ่อน้องไอติมเป็นเป็นแปลงสาธิตหรือแปลงทดลอง ไอ้แปลงนั้น โอ้โหทีสุดๆครับพี่น้อง ไอ้นั้นหกคูณเจ็ดเมตรครับ ไร่หนึ่งปลูกได้ที่ร้อยกว่าต้นหนึ่งไร่หนึ่งงานปลูกไปที่ร้อยสามสิบต้นตอนนี้ตอนนี้ครับพี่น้องเอ๋ยแต่สำหรับแปลงเอามาพูดเรื่องแปลงนี้ครับ อนาคตข้างหน้าจะเข้าสู่ฤดูแล้ง เราเจ็บ เราช้ำ เราใบไหม้มาเยอะ <laughs> เรารู้แล้วครับพี่น้อง การทำทุเรียนเราก็พออ่ามันต้องมีประสบการณ์ในตัวเอง ทำไม ถึงเป็นเช่นนั้นบางพื้นที่ก็ไหม้แทบใบไหม้แทบไม่รอดช่วงหน้าแล้งเราถึงเพิ่มรัศมีน้ำ หนึ่งสาเหตุรัศมีน้ำไม่พอสองใบขาดธาตุสังกะสี <laughs> เพราะไอ้ธาตุสังกะสีเนี่ยมันไปไปสร้างอุณหภูมิไปป้องกันใบแก้วใบไหม้ของเราแต่บางท่านก็ไม่ได้เติมให้มาเลยเริ่มเติมตั้งแต่ตอนนี้เลยครับธาตุสังกะสี ป้องกันเขาไว้ครับช่วงหน้าหนาวก็จะมาถึงหน้าแล้งก็จะตามมาเราป้องกันเขาไว้ตอนนี้เลยครับธาตุสังกะสีแล้วทีนี้ระบบน้ำ ก็ต้องทำอย่างที่ผมว่านะครับสำหรับ ความ ความห่างของของโคกของเขา อยู่ที่สิบเมตร เราจะทำยังไงให้แรงดันน้ำให้มันออกมาห้าเมตร ไอ้ฝั่งนู้นก็ห้าเมตรฝั่งนี้ก็ห้าเมตรสรุปแล้วก็เป็นสิบเมตร พูดง่ายๆเปียกทั้งสวน ทีนี้สวนเราก็มีความชื้นอ้าวในเมื่อมีความชื้นแดดก็มาเถอะ เราก็ยังพออได้ความชื้นหน่อยใบก็ยังพอทุเลาหน่อยแต่บางท่านนะครับไม่ใช่บางท่านหรอกผม <laughs> เคยมีประสบการณ์ให้น้ำอยู่ในเฉพาะโคนต้นของเขาอ้าวแล้วทีนี้มาสังเกตดูอ้าว รากทุเรียน ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วแต่เวลาให้ปุ๋ยก็หว่านปุ๋ยออกมาด้านนอกนี่แหละครับแต่น้ำไม่ถูกปุ๋ยเลย แล้วทีนี้ปุ๋ยก็เริ่มเริ่มแสบเริ่มร้อนก็ไปทำลายรากทุเรียน เป็นไรล่ะทีนี้ ใบแห้งครับพี่น้องอ่าใบปลายแห้งบนใบใบปลายแห้งครับพี่น้องเอ๋ยนี่ครับอ่าผมถึงจะมาเตรียมงานในวันนี้ สิบสองเมตร ระหว่างแถวระหว่างโคกสิบเมตร นี่ครับอนาคตข้างหน้าที่เราปลูกแปลงนี้นะอนาคตข้างหน้าเราจะใช้เครื่องจักรกลเข้ามาแทนไอตัวผมนี่แหละครับพี่น้องอ่าสำหรับคนเรามันก็ ทุกวันนี้การทำเกษตรการทำสวนทุเรียนจะใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปบางท่านก็เริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วข้างล่างก็ใช้แอร์บัสในการพ่นยาพ่นปุ๋ยแล้วข้างบนก็ใช้ ขอพูดนะครับ เป็นภาษาอีสานอาจจะผิดจะถูกก็ได้โดมหรือโดนนี่แหละครับพี่น้องอาต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะบางครั้งมันก็พูดพูดคล้ายๆกันก็เอาตัวเดียวกันเหมือนถ้าเป็นภาษาชาวบ้านแถวบ้านผมก็เครื่องบินนี่แหละแต่มันไม่ใช่แต่พูดไปเป็นภาษาราชการก็คือโดนนี่แหละครับพี่น้องเอาเอาเอาโดมหรือจะโดนกับตัวเดียวกันมันแหละเนาะเพราะเอามาพ่นข้างบน เพื่ออ่าทำการใส่ปุ๋ยใส่ยา มันก็ประหยัดไปอีกแบบใช้แรงงานคนน้อยพูดง่ายๆแต่ถ้าเราจะปลูกที แอร์บาร์มันเข้าไม่ได้ครับ เราต้องใช้ปลูกห่างๆสักนิดสักหน่อย เอาครับพี่น้องอช่วงเวลาเราให้น้ำเราจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าแรงดันน้ำของเราเดินทางมาตั้ง หนึ่งกิโลครับ ก็ไกลอยู่เหมือนกัน เราใช้เครื่องสิบห้าแรง เพื่อดันน้ำมาตรงนี้เอาจุดนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบหัวเหวี่ยงว่ามันจะ น้ำจะบรรจบกันได้หรือไม่ก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องถ้าจะเอาลวดเดียวเลยก็ มันจะนาน ท่านคงไม่ดูหรอกครับพี่น้องมันจะนานสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ